ยายค่อยถอยมาแม่ๆค่ะดูนะคะถอยออกจากโต๊ะนะคะไม่รู้ว่าจะกลับบ้านแล้วหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยโอ้โห งานทั้งวันเลยนะคะ คุณยายก็นะคะ มาอีเวนต์ในช่วงเย็นนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสก็นะคะ ได้บ้านใหม่นะคะ มีบ้านนะคะ หลบฝนบังแดดนะคะ วันนี้คุณยายก็นะคะเพิ่งกลับจากวังทะลุนะคะ ก็กลับมาถึงประมาณ 15 นาฬิกานะคะพ่อขวัญก็พากลับบ้านนะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ได้ออกมานะคะ ดูไซโบนะคะ วันนี้โอ้โหนี่นะคะ ตอนนี้ก็นะคะยังทำพิธีอยู่นะคะ นี่ก็คุณยายทองคูณกับน้องสร้อยเพชรนะคะ ก็นะคะนี่ เราใช้รถนะคะ โอ้โห กระบะหลังรถให้เป็นประโยชน์โดยการวางงวงนะคะ โอ้โห สงสัยจะง่วงนอนค่ะแม่ๆค่ะ ง่วงนอนใช่ไหมนี่ <laughs> โอ้โห อีเวนต์ทั้งวันเลยนะคะ ช่วงเช้าก็ไปขึ้นบ้านนะคะ แสดงความยินดีกับน้องโมเมควานเขียวนะคะ ก็กลับจากนะคะ ขึ้นบ้านเสร็จก็นะคะ ไปที่วังทะลุเลยนะคะ ก็กลับมาประมาณบ่าย 3 โมงนะคะ ก็พักผ่อนอีก1 ชั่วโมงนะคะ ก็มาต่ออีเวนต์ช่วงเย็นต่อเลยนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับน้องฟ้าใสนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ ได้มีบ้านหลบฝนบังแดด วันนี้ใส่โบสีแดงนะคะ แม่ๆค่ะ โอ้โห ง่วงนอนหรือว่าเหนื่อยเนาะนะคะ ก็ห่างจากบ้านคุณยายไม่ถึง100 เมตรนะคะ แม่ๆค่ะ ก็ไม่ถึง100 เมตรนะคะ ก็ นะคะ ใกล้กันเลยนะคะ โอ้ คุณยายทองคูณกับน้องสร้อยเพชรนะคะ นานๆได้เจอกันนะคะ ก็จะทักทายพูดคุยกันยังไม่จบเลยนะคะ แม่ๆค่ะ โอ้ดูคุณยายของเรา โอ้ยเนาะนะคะ ก็ใช้กระบะรถนะคะ หลังรถให้เป็นประโยชน์ในการรอนะคะ ตอนนี้ก็นะคะยังไม่ได้ทานนะคะนู่นนะคะ บ้านน้องฟ้าใสสวยมากนะคะ เป็นบ้านไม้นะคะ ดูผลไม้โอ้โหนะคะ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็นะคะ ให้คุณยายนะคะ พักรอนะคะ คุณยายก็ใช้เวลานี้นะคะ ในการงีบก่อนนะคะ โอ้โห เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ การวางงวงของคุณยาย ออกเสียงกับเขาด้วยนะคะ
จ้าพอแล้ว
พ่อโอ้แม่ โอ้ยเนาะนะคะ ก็ให้เวลาคุณยายทานนะคะ ผลไม้ แต่ว่าคุณยายค่อยถอยมาแม่ๆค่ะดู นะคะ ถอยออกจากโต๊ะนะคะ ไม่รู้ว่าอยากกลับบ้านแล้วหรือเปล่าคุณยายนะคะ ถอยมากินมันแก้ว <laughs> วันนี้ก็นะคะ ไปออกงาน3งานนะคะ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องฟ้าใสก็นะคะ ในช่วงค่ำนะคะ 4 โมงนะคะ ก็เป็นงานสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้คุณยายก็จะนะคะ เสร็จจากตรงนี้ก็จะกลับบ้านไปพักผ่อนเลยนะคะ โอ้โห น้องช้าง ดีใจนะคะ น้องดีใจที่ได้ทานนะคะ นานๆแล้วก็นานๆก็จะได้เจอกันนะคะ ก็พูดคุยกันนะคะ โอ้ยเนาะก็อาจจะใกล้ได้กลับบ้านแล้วนะคะ ดูจากยายถอยออกจากโต๊ะผลไม้นะคะ ก็นะคะ คุณยายบัวลอยวันนี้นะคะ ก็น่าจะนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่ได้หมวกสีแดงมาด้วยนะโอ้มองไม่เห็นเลยนะคะ หมวกสีแดงนะคะ แดงสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ ถ้าไม่สีแดงไม่มีแรงเดินนะคะ ก็นะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยก็น่าจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ อีกสักครู่ก็น่าจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนแล้วนะคะ ระยะทางก็ไม่ถึง100 เมตรนะคะ บ้านก็อยู่ใกล้กันกับน้องฟ้าใสนะคะ ก็นะคะ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ ช่องคุณยายยังเป็นช่องเล็กๆนะคะ ผู้ติดตามยังน้อยนะคะ เพียงแค่กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับคุณยายได้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายบัวลอยด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน ไหนตาใกล้ๆดิ ดูไฟนะคะ ดูไฟ สวัสดีค่ะ